สวัสดีครับเพื่อน ที่จะพานั่งเรือข้ามฟากนะครับ จากท่าเรือท่าช้าง ไปไหว้พระวัดอรุณนะครับ อันนี้ก็เป็นเรือ ลำใหม่เลยครับ ไม่เคยขึ้นเหมือนกัน น่าจะดีกว่าเฟอร์รี่อีกนะครับ ในรอบ 3 ปีแล้วไม่เคยขึ้นนะครับ นั่งเรือ 30 บาทนะครับ ต่อท่าน นั่งเรือไปประมาณ 10 นาทีนะครับ เรือก็จะออกจากฝั่งท่าช้าง ก็จะไปฝั่งวัดอรุณนะครับ นั่งเรือไป 30 นาที เฮ้ย นั่งเรือไป 10 นาที คนละ 30 บาทนะครับ เรือสวยแอร์เย็นนะครับ นั่งไปสักพักก็จะถึง ฝั่งวัดอรุณนะครับ นักท่องเที่ยวเต็มเหมือนกันครับ น้ำก็จะไหล เร็วมาก ค่อนข้างอันตรายนะครับ สมัยก่อนผมก็นั่งเรือเล็กๆ นั่งไปเสียวไปครับ ตอนนี้ก็มีเรือ ลำนี้มาเรือดีเลยครับ เรือสวย มีที่นั่งสะอาดปลอดภัยนะครับ แอร์เย็นด้วย มีห้องน้ำให้เข้า นั่งเรือมาสักพักก็ถึงแล้วครับ วัดอรุณแจ้ง ฝั่งตรงข้ามนี่แหละครับ บรรยากาศวันนี้ไม่ร้อนมาก อากาศดีครับ รอเรือจอดสักพักหนึ่ง ก็เดินทางต่อนะครับ เดินทางต่อ ถึงวัดอรุณก็ขึ้นได้เลยนะครับ ทางเข้านะครับผม โซนด้านหลังที่เดินตรงไปข้างหน้า แล้วก็จะเข้าไปข้างหลังโน้น สามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดไทยได้นะครับ เขาจะมีบริการเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ ถ้าเราอยากถ่ายรูปสวยๆ มาถ่ายกับแฟนถ่าย เวดดิ้งอะไรได้หมดนะครับ วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนมาก ท้องฟ้าดูจากท้องฟ้า ท้องฟ้าสวยมากครับวันนี้ เดินถ่ายรูปกัน โอ้ย นู้นเนี่ยครับ ตรงเนี้ยสวย พระอาทิตย์ทรงกลดด้วย ถือว่าวันดีครับวันนี้ โอเคครับ เพื่อนๆสนใจก็ อันนี้ผมเดินทางไปนั่งรถเมล์กันไปนะครับ ไม่ได้รถส่วนตัวไปนะครับ